คลิปนี้ผมมาอัปเดต Altis นะครับผมวันนี้ผมได้มาใหม่หนึ่งคันนะครับสำหรับตัวสีเทาดำนะหรือว่า Metallic Blue นะครับเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพสปาอยู่นะครับแต่ว่าล้างเรียบร้อยแล้วนะครับรถสวยจริงๆถึงมาแนะนำกัน ตัวล้อแม็กของเดิมนะครับแล้วก็ได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ของ Dunlop เปลี่ยนให้เมื่อปีที่แล้วเอง ดอกยางยังลึกยังเหลืออยู่ คันนี้นะเบาะแถวหน้าเขาเอาไปสปาอยู่นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยอย่างที่บอกไว้ขายรถปรับสภาพพร้อมใช้ แต่ว่าเบาะแถวหลังพี่ๆดูครับโอ้โหเบาะแถวหลังแทบไม่เคยมีคนนั่งเนี่ยครับสภาพกริบมากนะครับผมพลาสติกพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับภายในเนี่ยสวยมากนะครับผมคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ถือว่าราคากับเลขไมล์เนี่ย ถือว่าถูกนะกับราคากับเลขไมล์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟิล์มติดให้แล้วของ สาม เอ็ม อย่างดีเลยนะครับพลาสติกตรงแผงประตูตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับผมแนะนำเลยนะคันนี้ราคาดีผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาท ใครสนใจไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับสวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมเอารถ Altis นะครับอัปเดตกันนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับได้สี Metallic Blue นะครับหรือว่าสีเทาดำ คันนี้นะฮะที่ผมหยิบมารีวิวเพราะว่าด้วยความที่ราคาดีนะฮะคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเพราะว่า เลขไมล์นะเลขไมล์ประมาณ แสนสาม เนี่ยส่วนใหญ่แล้วปี สิบเก้า เนี่ยที่ร้านราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหนึ่ง สี่แสนสอง แต่ว่าผมได้คันนี้มานะที่ร้านตั้งขายอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้รถนะฮะอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพอยู่ แต่ว่ามีการล้างทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเบาะฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแถวหน้าตอนนี้ถอดเอานำไปสปาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว แต่ได้วันนี้ผมอยากหยิบคันนี้มารีวิวเพราะว่าเนื่องจากที่เป็นคันที่สวย แล้วก็อยากจะแนะนำเลยต้องรีบหยิบมารีวิวก่อนที่รถจะปรับสภาพเสร็จเพราะว่าไม่งั้น แบบนี้ติดจองก่อนแน่นอน ถ้าเกิดไม่ได้รีวิวนะครับเลยต้องรีบมารีวิวกันก่อนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะฮะคันนี้ล้างมาแล้วนะฮะแต่ว่าปรับสภาพยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะกระจังหน้านะเป็นโครเมียมสองชั้นทรงสปอร์ตแบบนี้ ไฟหน้าด้านซ้าย ใสๆเลยเป็นไฟฮาโลเจนมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยว built-in อยู่ในโคมเดียวกัน สภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับผม ฝากระโปรงนะเงาเงาเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะการันตีทุกคันนะครับมีการคัดเข้ามาแล้วนะครับรถทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อจมน้ำนะฮะทุกคันเราคัดมาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามา มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะ ซื้อไปสบายใจได้แน่นอน เพราะว่าพวกนี้มีการ maintenance การ service ค่อนข้างถึงๆเลยนะฮะรถก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วขอแค่ service ถึงๆเพราะว่า Altis เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็เรื่องความประหยัดนะฮะดูแลง่ายอะไรหาง่ายนะครับ นะครับดูโป่งซุ้มล้อคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรักยิ้ม ล้อแม็กของเขานะฮะเป็นแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงาขอบ สิบหก อันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะฮะได้ยางเป็น ดันลอปนะปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนี่ ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกไปมันเข้าศูนย์ทุกระยะถึงรอบนะฮะต้องเปลี่ยนอะไหล่เขาก็จะเปลี่ยนอะไหล่ตามรอบตามปกติของทางโตโยต้าที่เขากำหนดไว้เลยนะครับ มาดูที่กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่ากดปลดล็อกรถก็กระจกจะพับเข้าแล้วก็กางออกแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ มือจับนะสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมแถบโครเมียมแบบนี้มีขีดสองขีดตรงนี้นะครับเป็นอ่าเอาไว้แตะเบาๆนะเวลาแตะเนี่ยรถจะล็อกอัตโนมัตินะครับตัวกุญแจจะได้กุญแจ keyless แบบนี้นะครับนี่หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดภายในกัน นี่ครับสำหรับภายในอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพยังปรับสภาพไม่เสร็จนะเบาะฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารแถวหน้าเขาถอดเอาไปสปาอยู่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถหมดสัญญาเช่าพวกนี้เขาจะนั่ง อ่าส่วนใหญ่จะนั่งแล้วเฉพาะฝั่งคนขับฝั่งโดยสารก็จะมีนั่งบ้างเล็กน้อยนะครับแต่คันนี้นะที่ผมให้ดูเนี่ยฝั่งผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยเหมือนแทบไม่เคยโดนนั่งเลยนะครับดูสภาพเบาะเนี่ยยังสวยอยู่เลยที่เรายังไม่แกะเบาะด้านหลังไปสปาเพราะว่าเนี่ยเบาะมันยังสวยอยู่เลยนะครับ ส่วนเบาะด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดมันมีการแบบ การทรุดอะไรพวกนี้เราก็จะไปหนุนเพิ่มนะครับเป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะแต่ว่าคันนี้คือบอกได้เลยว่ากริบมากๆที่ผมถึงรีบหยิบมารีวิวกันก่อนก่อนที่รถจะติดจองนะครับผมเพราะว่ามันราคาดี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมคิดว่าถ้าลูกค้ามาหน้าร้านมาได้เห็นสภาพนี้ผมว่าเขาจองแน่นอนนะครับถ้าพี่ๆสนใจนะครับดูออนไลน์แล้วสนใจชอบสีนี้ชอบสภาพรถแบบนี้นะครับชอบที่ผมให้ได้ดูแบบนี้นะครับรีบโทรเข้ามานะฮะจองเข้ามาก่อนได้เดี๋ยวผมเอาไฟแนนซ์วิ่งเซ็นหรือว่าจองมาก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคันได้แต่แนะนำคันนี้ผมเช็คแล้วสวยจริงนะส่วนตัวฟิล์มนะฟิล์มเนี่ยติดให้แล้วนะฟิล์มเป็นของ สาม เอ็ม ฟิล์มของ สาม เอ็ม คุณภาพก็ใช้ได้เลยนะครับผมเช็คแล้วฟิล์มสภาพสมบูรณ์รอบคันเลยนะครับแผงประตูของเขาก็ไม่มีช้ำนะครับผมกระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำนะครับได้ปุ่ม Push Start Engine ขวามือพวงมาลัยนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตะเข็บด้ายต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบถ้วนไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับคันนี้ก็คือแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับดูที่ตัวคอนโซลด้านหน้านะแล้วก็แดชบอร์ดด้านบนนะสีไม่มีซีดไม่มีจางนะอย่างที่บอกเนี่ยคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูป้ายสคบคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่แค่แสนสามแสนสามสำหรับปีสิบเก้าก็ถือว่าไม่เยอะนะเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งประมาณ สองหมื่น โลเพราะว่าอย่างนี้ครับเวลาเข้าศูนย์เนี่ยทุกๆหกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น โลต้องเข้าศูนย์ทีหนึ่งปีหนึ่งก็เฉลี่ยก็น่าจะเข้าศูนย์สอง สองหมื่น โลก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถที่วิ่งใช้งานปกตินะไม่ได้วิ่งเยอะนะอันนี้ผมต้องชี้แจงก่อนนะเอามาดูกันต่อในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะเครื่องเสียงเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับมีช่อง ต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกก็คือใช้เน้นความทนทานเลยหมุนมือง่ายๆทนๆนะครับผมนะอาจจะดูโบราณแต่ทนนะเพราะว่าเดทสิบสองโวลต์หนึ่งจุดนะเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีดตรงนี้เดี๋ยวลอกเดี๋ยวผมแก้ไขให้ อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้แก้ไขให้นะครับแล้วก็ ตัวนี้สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบได้นะครับดูแป้นเกียร์นะแป้นเกียร์สภาพยังสวยอยู่เลยสีดำนะสวยๆเลยเงาๆแล้วก็เนี่ยตัวม่านบังแดดเนี่ยของฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ายังไม่ได้แกะออกเลยพลาสติกเดิมโรงงานเลยนะอันเนี้ย นะคือเพดานเนี่ยสภาพสวยไม่มีช้ำเลยเนี่ย คันนี้คือสวยมากๆผมถึงรีบหยิบมารีวิวกันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าได้มาเห็นสภาพดิบตัวจริงผมว่าเขาชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าได้เห็นสภาพดิบแบบนี้นะรถไม่มีการจมน้ำนะสนงสนิมไม่มีพลาสติกตรงนี้ของเดิมโรงงานเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมว่าเขาดูแลรถได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับเจ้าของเดิมนะสติกเกอร์เดิมนะฮะไม่มีรอยแกะเกาซอกประตูเดิมนะฮะไม่มีรอยถอดประตูหรือว่าเปลี่ยนประตูนะฮะรถนะฮะรถทุกคันนะเช็คมาแล้วไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อแล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับซื้อไปเนี่ยสบายใจได้แน่นอนนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมดูที่ในส่วนของแผงประตูด้านหลังด้านขวานะสภาพก็ไม่มีช้ำเนี่ยดูวัสดุต่างๆเนี่ย คืออย่างที่บอกด้านหลังเนี่ยแทบไม่เคยมีคนนั่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ฟิล์มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะสำหรับตัวล้อแม็กด้านหลังขวานะฮะก็เนี่ยก็สภาพสวยนะผมดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยก็แล้วก็ได้ยางของดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นยางก็ ดูแลมันนั้นมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผมเอาไปก็ได้ใช้งานกันต่อยาวๆนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจจริงๆนะครับผ่อนอยู่ที่ หกพันแปดร้อย เองราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ผ่อน หกพันแปดร้อย เพราะว่าถ้า รถ ปี สิบเก้า โฉมนี้ผมจะขายอยู่ที่ราคา สี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้า หรือว่า สี่ศูนย์เก้า แต่ สามเก้าเก้า สีได้ตัวรถที่เป็นบอดี้สีนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบจัดนะครับเพราะว่าสีนี้ผมบอกได้มันไม่ค่อยมีวิ่งในท้องถนนถ้าใครชอบสีนี้นะครับผมเพราะว่าสีนี้มีน้อยมากนะครับมีน้อยมากเข้ามาน้อยมากนะฮะ ดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยไฟเบรกหลังเป็นแบบ แอล อี ดี ลายไกด์ลากยาวๆแบบนี้เลยส่องสว่างเวลากลางคืนเนี่ยคือสวยงามเลยนะครับ โลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆไม่มีหลุดไม่มีลอกไปใดๆนะครับผมไฟเบรกฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเขามีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามกระจกเนี่ยมาพร้อมตัวไล่ฝ้าฟิล์มอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานประเมินจากสายตาผมนะน่าจะประมาณหกสิบรอบคันแล้วก็ด้านหน้าสักประมาณสี่สิบอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนะครับเรามาเช็คในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันต่อ อ่ะสำหรับที่เก็บสัมภาระ ก็กว้างขวางอยู่แล้วนะครับตามสไตล์อัลติสเลยนะฮะ ดูตัวคานด้านในนะฮะตรงๆสวยๆแห้งๆนะดูสปอตเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามแบบนี้นะเดิมๆคือจะเป็นแบบนี้เลย นะเดี๋ยวดูด้านล่างในส่วนของ โครงสร้างด้านล่างแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือฉุกเฉินล้อไหล่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้แม่แรง นะก็ถุงเครื่องมือมีให้ครบนะครับเมนอาร์ตเนี่ยเรียงแบบนี้เลยนะครับเมนอาร์ตเดิมโรงงานเรียงแบบนี้เลยนะฮะ นะครับไม่มีหายนะครับแล้วก็ฝั่งซีลซิลิโคนฝั่งนี้ก็ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่มีรอยสนงสนิมรอยคราบทำทรงทำสีใดๆนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นอัลติสเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ นะแห้งๆ body แห้งๆไม่มีรอยทำสีมานะครับ รถคันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรก็คือเดี๋ยวล้างอย่างเดียวแล้วก็ถอดเบาะด้านหน้าไปเอาไปหนุนเอาไปสปาอยู่นะครับ เบ้าอ่าสปอร์ตเมนอาร์ตรางน้ำฝั่งนี้อยู่ครบ น็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยแกะทำสีนะดูที่หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดจากประแจหรือว่าพวกเครื่องมือช่างใดๆนะครับแล้วก็เนี่ยสปอร์ตเมนอาร์ตนะครับท้ายฝั่งนี้เรียงอยู่ครบนะท้ายเนี่ยเช็คแล้วไม่มีโดนนะฮะ ฝากระโปรงด้านหลังก็เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการถอดไปทำส่งทำสีใดๆนะฮะท้ายเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่รถเนี่ย ถ้าจะชนเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากด้านหลังหรือว่าด้านหน้านะครับผมก็ด้านหลังเนี่ยเช็คแล้วไม่มีโดนส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือถ้าอุบัติเหตุหนักๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสโดนนะเดี๋ยวผมเช็คให้ทุกจุดนะครับเช็ครายละเอียดให้อย่างละเอียดนะครับพาชมอย่างละเอียด แม็กหลังซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะริ้วรอยถือว่าน้อยมากนะฮะ ดูที่แผงประตูฝั่งด้านหลังซ้ายนะสวยนะไม่มีช้ำเลยนะครับแผงประตูไม่มีช้ำ ฟิล์มก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม ได้ฟิล์มอย่างดีไปด้วยนะครับผมเอาไปก็คุ้มค่าแน่นอนคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาดีอย่างนี้นะครับรีบติดต่อมานะเพราะว่า อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับนี่อย่างที่ผมบอกนะอันนี้คือเป็นสติกเกอร์เดิมโรงงาน นะครับผมนี่เขายังไม่ได้แกะออกพวกสติกเกอร์ต่างๆยังไม่ได้แกะออกเลยแผงประตูก็สภาพสวยก็ไม่มีช้ำนะครับผม ฟิล์มอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นี่ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของแผ่นเพจตัวรถนะครับนี่ นะมันจะบอกในส่วนของปีผลิตแล้วก็เดือนผลิต July นี่น่าจะเป็นกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนี้ พี่ๆสามารถนะแคปหน้าจอผมเนี่ยเอาไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามันมีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะทำให้เราซื้อรถไปแล้วเราสบายใจนะเพราะว่ารถเข้าศูนย์เราสามารถตรวจสอบระยะการเข้าศูนย์ได้เรื่องการกรอไมล์เนี่ยแทบเป็นไปได้น้อยมากๆนะผมบอกได้เป็นไปได้น้อยมากๆเลย นะฮะอ่ะเนี่ยครับดูซอกประตูด้านหลัง น็อตของเขาไม่เคยแกะไม่เคยขยับหัวน็อตจะคมๆแห้งๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดจากประแจที่มาขันนะหรือว่าหรือว่าเครื่องมือช่างหรือว่าสีเยิ้มใดๆนะครับผม เดี๋ยวท่านมาเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาครับมาดูห้องเครื่องกันต่อ เครื่องยนต์นะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร Dual วี วี ที ไอ นะครับพร้อมฝาครอบมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมห้องเครื่องเดิมเครื่องยังแน่นอยู่นะครับผมของเหลวต่างๆแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราเช็คก่อนปล่อยแต่ผมดูแล้วแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะไปแบบนี้ครับเพราะว่าเปลี่ยนมาให้วันที่ สิบสี่ เดือน หก หกเจ็ด นี่เองผมดูแล้วน่าจะเข้าศูนย์ล่าสุดวันที่ สิบสี่ เดือน หก หกเจ็ด เนี่ยครับเขาจึงเปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้นะก็อย่างที่ผมบอกไปรถเข้าศูนย์ตลอด แล้วก็ภายในไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะสังเกตเบ้าโช้คนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นี่คือโช้คเดิมนะครับไม่ได้มีการเอาไปตัดโช้คหรือว่าเอาไปโหลดเตี้ยใดๆนะฮะคืออัลติสเนี่ยเป็นรถเดิมเลยนะฮะไม่ได้มีการแต่งซิ่งใดๆ มาร์คซีหัวน็อตนะตรงโช้คอยู่ครบนะฮะแล้วก็ซอกด้านในนะ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมไม่มีแกะทำสี แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็สติกเกอร์มอกแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาแล้วก็สติกเกอร์ข้อควรระวังนะครับเดิมนะครับไม่มีรอยสาดสีใดๆนะครับแล้วก็ถัดมาเรามาเช็คกันต่อในส่วนของรูนะครับรูระบายความร้อนตรงนี้นะฮะยังคมๆสวยๆเพราะว่ารถที่ผ่านการชนเข้ามานะครับหรือว่ามีการยุบตัวของฝากระโปรงเนี่ยมันกระทบเข้าไปตรงนี้มันจะมีการยุบตัวมันไม่สามารถเป่าขึ้นรูปกลับมาคมแบบนี้ได้นะครับผมถึงบอกมันเป็นฝากระโปรงเดิมไม่มีการชนหนักยุบตัวของฝากระโปรงเดิมไปแน่นอนนะครับผม ปั๊มชัดเจนนะครับโตโยต้าปั๊มเดิมโรงงานนะครับเป็นตัวฝากระโปรงเดิมนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฝากระโปรงฝั่งนี้แล้วก็แก้มด้านในเช่นเดียวกันนะครับ เบ้าโช้ค ฝั่งขวาเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามน็อต โช้คไม่มีแกะไม่มีขยับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านแก้มกันบ้างนะครับ ด้านแก้มดูที่หัวน็อตด้านแก้มแก้มเดิมไม่มีแกะนะไฟหน้าแท้เดิมนะครับหัวน็อตคมๆสวยๆนะครับมาดูนะครับยี่ห้อไฟหน้าจะเป็น part เดิมโรงงานจะเป็นไทโคยโตะ part เดิมโรงงานเพราะว่าไฟหน้าเวลาเปลี่ยนศูนย์เนี่ยจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้คืออาจจะเป็นยี่ห้อสแตนเล่ไปนะครับแต่ว่าก็คือต้องบอกไว้ก่อนมันก็เป็นอะไหล่ทดแทนกันได้นะครับเป็นอะไหล่แท้นี่แหละแต่ว่า คือผมจะบอกที่จะสื่อก็คือตัวนี้เป็นไฟหน้าไฟเดิมไม่ได้มีการชนหรือว่าการเปลี่ยนไฟมาประมาณนี้นะ แต่ถ้าเปลี่ยนมาก็อ่าไม่ใช่สาระสำคัญนะฮะมันเป็นเรื่องปกติที่สามารถเปลี่ยนได้ฮะ แล้วก็มาดูปั๊มเดิมนะครับ สาม อาร์ ปั๊มเดิมโรงงานนะครับ นะครับคาน ด้านแก้มเนี่ยสวยๆเลยนะ body เดิมๆหมดเลยนะครับ สีตัวคานสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสำหรับคานหม้อน้ำหน้า แล้วก็ปั๊มเนี่ยจะเป็นเลขสามนะปั๊มเดิมจะเป็นเลขสามแบบนี้ นะฮะเนี่ยครับดูรูกลมๆคมๆอย่างที่บอกไปไม่มีการยุบตัวไม่มีการชนเข้ามาด้านหน้าหนักๆนะฮะเนี่ยได้เดิมหมดนะครับผมเช็ครายละเอียดแล้วก็ฝั่งนี้จะมีปั๊ม สาม แอล อยู่ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไทโคยโตะนะน็อตไฟหน้าเนี่ยครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับแก้มเช่นเดียวกันนะครับแก้มด้านซ้ายเนี่ยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะเช็คให้แล้วอย่างละเอียดนะครับผมใครที่อยากได้คันนี้สนใจราคาแบบนี้สีแบบนี้นะผ่อนถูกๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับกับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า สี Metallic Blue นะครับผมกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้จัดเต็มได้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาท วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ